สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC เนาะจ้ามื้อนี้แอดมินก็นำแนวทางมาให้คือเก่าเนาะหุ้นดาวโจนส์ VIP ปกติของวันที่ 13เนาะจ้ะเดือน 4 2565 แต่ก่อนอื่นมาเบิ่งผลวันที่ 12 เนาะผล VIP 331 กับ 23 31 เข้าเด่น 1 วิ่งรูดนะจ๊ะมาตัวเจาะ 13 ตัวเน้น 23 เข้าเด่น 2 วิ่งรูด มาตัวเจาะ 23 ตรงๆนะจ๊ะรอบ VIP ก็แตกไปบนล่างเนาะส่วนดาวปกติ 036 กับ 72 036 หลุดนะจ๊ะส่วน 72 72 กับเขาเป็นตัวเด่นวิ่งรูดนะจ๊ะแต่ตัวเจาะเฮากับบ่เขาเนาะ สรุปนะจ๊ะหุ้นดาวโจนส์ VIP เข้าเด่น 2 1 วิ่งรูด มารอบ VIP บนล่างนะจ๊ะส่วนดาวปกติเข้าเป็นวิ่งรูด ตารางนะจ๊ะตารางมา 3 มา 3 8 ไม่มา 9 ไม่มา 4 ไม่มาเนาะกะยินดีกับพี่น้อง FC เนาะจะติดตามแนวทางหุ้นดาวโจนส์ มาตามต่อของวันที่ 13 กันเลยจ้า สำหรับแนวทางมีเขามีรุดปะปนกันไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะจ้า สำหรับตัวเด่นที่แอดมินให้เนาะจะให้เด่น7 9วิ่งรูดเนาะส่วนตัวจอมี 7 4 7 5 7 8 7 9 9 3 9 4 9 5 9 8เนาะ สำหรับแนวทางก็มักชอบคอยตามเนาะจ้าบ่มักกะผ่านเนาะจ้ะเนาะ ส่วนตารางมี8มี4 6กับ5เนาะจ้ะ ชุด2ตัว เน้นไปกลับเนาะจ้ะ ตัวเน้น 75 79 93 95แนวทางที่แอดมินให้ถ้ามีตัวมักตัวชอบก็จดได้แคปได้เลยเนาะจ้ะเนาะหยิบจับไปใส่เป็นแนวทาง ถืออกถือใจตัวใดก็กลับนำเนาะจ้ะเนาะ ส่วนตัวเด่นก็ถ้ามีตัวมักในใจก็เอาไปจับใส่ได้เนาะจ้ะเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับให้เนาะ สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะจะรอวันที่ 13กะให้ปังๆรวยๆกันทุกๆคนเนาะจะให้มากคือวันที่ 12 เนาะกะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ